มาคาเฟ่ Triple Cat Cafe Their name? What is his name?
The dam.
โอ้โห เล่นเท้าสนุกเลยอ่ะอ่ะอืมนี่น้องๆมามองกันใหญ่เลย น้องๆ โอ้โห มามองใกล้ๆ ดมใกล้ๆเลย ใช้หมาเหรอ เมนูของร้าน Triple Cat ก็จะมีข้าวขโมยแมว ปลาทูกรอบๆ หอมๆ มัน
วันนี้นายบอยตลอนเที่ยวจะพาไปคาเฟ่แมว อยู่ในแถบซอย เอแบคนั่นเอง บางเสาธงครับ ขับตามกันมาได้ เมื่อลงทางด่วนมาเตรียมชิดซ้าย ก็จะเข้าไปในซอยเดียวกับ เอ แบค ครับ คาเฟ่แมวนี้มีชื่อว่า Triple Cats Cafe and Craft วงเล็บสามแมว หาได้ใน Google Map ได้เลยครับ จะได้ไม่หลงกันครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยพอเลี้ยวซ้ายเตรียมมองซ้ายครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายต่อเลยครับผม สังเกต ซี พี Fresh Mart แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยนะครับ นี่เลี้ยวตามทางผมเลยได้ครับในส่วนของคาเฟ่นี้ก็ขอให้ลองติดต่อเจ้าของตามเบอร์ที่อยู่ใน Google Map ได้เลยครับ เพื่อที่จะสอบถามเส้นทางหรือว่าวันไหนทางเจ้าของติดธุระพาน้องแมวไปหาหมอนะครับ ในส่วนของคาเฟ่นี้ก็จะมีแมวจรตามที่ต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นที่จตุจักรหรือที่รามนะครับ มีหลากหลายมากครับ และแล้วเราก็ถึงคาเฟ่
มาคาเฟ่ Triple Cat
นี่นะครับ มี เบอร์ อย่างน้อยต้องติดต่อก่อนนะครับ เพราะว่าเจ้าของก็อาจจะดูแลแมวอยู่ชั้นสอง อย่างน้อยให้มาเปิดประตูครับ
ก่อนมาต้องคุยก่อนโทรหาเขาก่อนนะครับ เด็กๆเต็มเลย Their name? What is his name?
The dam.
ฮะ
Dam.
ดำ
Yes.
โอ้โหเย้ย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องจ้ำครับ โอ้โหตัวหนักจังเลย น้องดำ อันนี้คาเฟ่ Triple Cat เราจะพาขึ้นไปข้างบน
ในส่วนของคาเฟ่นี้จะมีทั้งหมด สี่ชั้นนะครับ
ส่วน
ก็ชั้นแรกก็จะเป็นในส่วนของที่นั่งทานอาหารครับ
คาเฟ่กับส่วน อาหารจะอยู่คนละชั้นกัน
ในส่วนชั้นสอง
ขึ้นบันไดแล้ว
ถึงชั้นสี่ ก็จะเป็นสถานที่พักของน้องๆแมวครับ อาจจะแยกตามลักษณะประเภทของแมวครับ
โอ้ย มาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ
ต้องลองถามเจ้าของดูครับผม น้องคนนี้ชื่อน้องหมูหมัก น่ารักมากครับ เชื่องมาก เข้าหาคนน่ารักที่สุดเลย
นี่นะครับ ชั้นสองแล้ว มีน้องแมวมาต้อนรับหนึ่งตัว โอ้โห เหยียบกันเลย โอ้โห เล่นเท้าสนุกเลยอ่ะอ่ะนี่คือเข้ามาในห้องแล้ว โซนคาเฟ่แมว ทุกตัวจะเป็นแมวจร น้องต้องการความรัก ทำไมวันนี้น้องน้อยจังเลย ใช่
จากที่สอบถามเพราะว่าน้องหลายๆตัวก็ได้บ้านแล้วครับ ส่วนน้องอีก จำนวนหนึ่งก็จะไปอยู่ตามชั้นสามกับชั้นสี่ครับผม
น้องๆไปไหนกันหมด ข้างบนเหรอ เฮ้ย ลายสวยอ่ะ จ๊ะเอ๋ เอา
คนนี้ชื่อน้องมาเบลครับ น่ารักไหมครับ
ดมใกล้ๆเลยนะไอ้หนู
น่ารักเจ้า คนนี้ลายวัวน่ารักเปล่า เชื่องมากเข้าหาคนที่สุดครับ
อาหารตูดในกล่อง อืมน้องน่ารักทุกตัวเลยต้อนรับดีมาก โอ้ยไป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 บิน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  อือหือน่ารักน่ารักอ้อนเชียวนะอ้อน โอ้เพื่อนก็อ้อนด้วย นี่นะครับอือหือคาเฟ่แมวแถว เอ แบค ครับอยู่หน้า เอ แบค เท่านั้น นี่น้องๆมามองกันใหญ่เลยน้องๆโอ้โหมามองใกล้ๆดมใกล้ๆเลย อืม อืม อยู่กับแมวแล้วมีความสุขมากครับ น้องก็เล่นด้วย น่ารัก อันนี้ทรงสวยมากเลยตัวเนี้ย แต่น้องเขายังไม่ชินกับคน เฮ้ยเฮ้ยเล่นได้เล่นได้แล้วเล่นได้แล้ว อืม ดมแล้วดมแล้วเข้าความเออใกล้ชิดแล้วยอมแล้วนะยอมแล้วนะ ตัวนี้ก็ตามมาตลอดเลย อืมงับแล้วงับแล้วไปก่อนนะ อร่อยไหมอืมอร่อยไหมครับ อร่อยไหม อืมกำลังกินข้าวกันเลยทีเดียว โอ้โหสนุกใหญ่โอ้โหกัดเท้าโอ้ย นี่แมวทุกตัวต้องมาดมกล้องหมดเลย <laughs> เอางับไม่ได้อย่างงับอย่างงับ มานี่ นี่น้องดำ น้องค่อม ชื่ออะไรอะเรา สายหวานเหรอ Is familiar with the shoes. หมูหมัก
เมื่อกี้ผมก็เลยลงไปชั้นล่างครับ
โอ้โห โอเค
ให้พี่เขาพาขึ้นมานี่มาชั้นสาม
ไหนสองตัวนี้
อันนี้จตุจักรอันนี้สีดำหนึ่ง
เลยครับ มาหาน้องๆอีกสามคน เอ้ยสองคน
อันนี้ลูกค้าทำมาฝากค่ะ
อืม
จตุจักรอยู่ข้างบนอีกสองตัว
ถือว่าแมวหายไปไหนหมดอ๋อมันแบ่งหลายหลายชั้นแล้ว
เพราะว่าป่วยค่ะ
โอ้โห
ป่วยก็เลยต้องแยกต้องแบ่งกัน
อืม
แล้วน้องนี่เขาแบบยังไม่ได้ทำหมันเราก็เลยต้องแยกตัวผู้ตัวเมียค่ะ
โอ้ไม่เดี๋ยวเผื่ออุ้ย
เดี๋ยวไปเล่นบนหลัง สีดำลูกค้าคุณทิวมาฝากค่ะ
อืม
เขาเอาไปตั้งนานแล้วตั้งแต่
เขาตามถาดพี่นะเขาหิวอยู่นะ
ค่ะ
ตามถาดอยู่นะ เห็นไหมอยากกินต่อ
มันหมดแล้วลูกน้องจูจู
อ่ะแล้ว อันนี้
อันนี้คือแมว
เขาเป็นอะไรนะ
หาบ้านเหมือนกันค่ะ
เขาเป็นอะไรนะครับ
เป็นเหมือนน้องชั้นสองชั้นหนึ่งอะค่ะ
เขาไม่สบายเหรอ
เขาติดเชื้อจากน้องกวักมา
อืม
ก็เลยต้องกินยาใกล้จะหายแล้วค่ะกิน เดือนหน้านี่วันที่ห้าเดือนหน้าก็หายแล้วค่ะไม่ไม่ได้กินยาแล้ว
อืมอือหืออื้อหือ
พี่อ้อนค่ะพี่อ้อน
อ้อนมาก
อ้อนมาก
ทุกตัวต้องเล่นกล้องหมดเลยชอบชอบ
พี่อ้อน ดู หมูหมักอะค่ะ
ครับ
หมูหมักเป็นโรคเดียวกับหมูหมักเลย
หมู หมูหมักเป็นลูคีเมีย
เป็นเป็นเป็นริวเลยค่ะเป็นเอดหมูหมัก
อืม
ลูคีเมียนั้นหายแล้วค่ะ
อ๋อ
อันนั้นหายแล้วเนี่ยอันนี้เป็น เป็นเหมือนกับ
เนี่ยนะครับใครอยากรับน้องไปเลี้ยงมาหาได้ที่นี่เลย
เขาเขาขี้อ้อนค่ะเขาหาบ้านน้องหาบ้านสวยนะคะสามสี
สวยมาก
สวยมากหน้าก็หวาน
อ้อนด้วยอ้อนเก่งมากติดมากเลยเนี่ยเพิ่งมาเจอกันวันแรกนะเนี่ย
ขี้อ้อนเก่ง <laughs> ขี้อ้อนมากเลยค่ะ น่ารัก
น้องอะไรนะครับขออีกทีจุ๊จุ๊
เรียกเรียกเขาค่ะหน้าเขาหวานก็เลยเรียกน้องจูจู
จุ๊จุ๊ จุ๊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 ชื่อจุ๊จุ๊
น้องเขายังไม่มีชื่อค่ะถ้าไม่มีบ้านเราจะไม่มีชื่อค่ะ
อันนี้เจอที่ไหนครับ
อ่า ทองหล่อค่ะ
อันนี้น้องสลิด
น้องสลิดนี่คือคุณคุณทิว
อ๋อของคุณทิวเหรอ
คุณของคุณทิว
เอ้ยเดี๋ยวส่งไปหาคุณทิวหน่อย ครับ
พี่อ้อนกินเก่ง ดุเหมือนกันอยู่กับใครไม่ได้
มีชื่อยังครับ
ยังค่ะ
สลิดสลิดสลิดเรียกสลิดก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ น้องหาบ้านเหมือนกันค่ะ
อ้าว
น่ารักค่ะคนเนี้ยเขาแบบอยากให้เขาได้บ้านไว
เรียบ เรียบร้อยมากเอาเริ่มอ้อนแล้วเริ่มได้แล้ว
ๆขี้อ้อนค่ะขี้อ้อนมาก
เริ่มได้แล้วเมื่อกี้นิ่งอยู่นี่กี้นิ่งอยู่
ค่ะขี้อ้อน ถ้าเขาสนิทกับเราก็จะขี้อ้อนมากเขาจะเข้ามากอดเวลาเราอุ้มเนี่ยเขาก็จะซบเราที่ไหล่ หล่อ
อืม บุญรอด
อันนี้บุญรอดพี่บุญรอดพี่บุญรอดคนดื้อคนสวย
บุญรอด บุญรอด อืม
สุขกับป้าดำค่ะจตุจักร
จากมาจากจตุจักร ใครมาหาน้องได้นะครับรับไปกลับบ้านด้วยก็ดี น้องหาบ้านอยู่ อือหืออ้อนมากอะครับ อือหือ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  อือหืออือหืออีกตัวก็คอเคลียร์ด้านหลัง แมวทุกตัวชอบไปกล้องนี้หมดเลย อ๋อนี่กลัวนี่กลัว <laughs> นี่ก็ มาฝากเลี้ยงก็ได้เนาะแถวนี้มีที่ว่างอยู่ใช่ไหมครับ
ตอนนี้เหรอคะ
อืม
ตอนนี้ยังไม่มีที่ว่างค่ะ
ไม่เป็นไร
ต้องรอให้น้องกันไปรวมกันก่อน
หาบ้านให้น้องๆไปก่อน
จะหาบ้านรวมกันก่อน
ชื่ออะไรครับเอาอ้อนด้วย
ชื่อกวักกวักอ้อนอ้อนมากกวักกวัก
ชื่ออะไรนะครับ กวัก
กวักกวัก
กวักกวัก กวักกวัก
ขี้อ้อนค่ะ น่ารัก จะมาหาแม่ อ้วนตึกเลย
อืมกินเก่งเฮ้ยระวังน้องเขาออก
ไม่ออกลูกออกไม่ได้ค่ะลูก
ได้เอ๋
ถ้าจะรับเลี้ยงน้องก็ต้องแบบว่าถ้าน้องตัวคนเดียวค่ะก็ต้องไปเอาอย่างอื่นมา
ครับ
รับได้นะคะน้องแข็งแรงนะคะ
อืม มีขาสองสีด้วย
อ้วนตึ๊บเลย
โอเคขอบ
ทีนี้เราก็พร้อมจะลงมารับประทานมื้อกลางวันกันเลย
นี่นะครับ
โอ้ยเมนูในวัน นี้คือข้าวขโมยแมว
Triple Cat ก็จะมีข้าวขโมยแมว
ปลาทู กรอบมากเดี๋ยวรอชมกัน
ปลาทูกรอบ หอมหอมมันมัน อร่อยอร่อย อืม เดี๋ยวเรามากินกัน นี่นะครับปลาทู มีแข็งกรอบกรอบป่ะ อร่อยอร่อย ปลาทูกรอบๆฟิน นี่ครับปลาทูยอดกิน ผัดปลาทูแล้วครับอร่อยมาก ผัดกับพริกด้วยหอมหอมชอบ มาที่นี่เลยครับคาเฟ่แมวและอาหารอร่อยนะอร่อย อันนี้ก็จะเป็นอเมริกาโน่ไม่หวาน จานรองแก้วก็ยังเป็นแมวนะครับน่ารักไหมล่ะ so cute นี่เรากำลังจะกินหัวปลา ดูความกรอบของหัวปลานะครับ อืมอร่อย ฟิน กรอบมาก ชอบชอบ อร่อย อืมอร่อย ปลาทูก็กรอบมากอร่อยจริง เมนูนี้ต้องสั่ง signature ของร้านเลย ลงมาร้าน Triple Cat ต้องมาแย่งแมวกินเป็นร้านเป็นอาหารเมนูข้าวขโมยแมว อร่อยครับร่อยแรง
เมื่อนุชอิ่มแล้วก็ต้องให้เจ้านายอิ่ม อ่ะ เอาแมวเลียให้เจ้านายสักหน่อยสักซอง ฟินเลยไหมครับเจ้านายอืมฟินเลยฟินเลย
ไม่ทันแล้ว
ก่อนจบคลิปนะครับ ก็ขอฝาก Triple Cats Cafe ไว้ในอ้อมใจนะครับ เพื่อน้องแมวจรของเราจะได้มีบ้านใหม่
อื้อหือกระเด็นเอา
แมวทุกคนก็ต้องการความรักความเอาใจใส่การดูแลจากพี่ๆน้องๆทุกคนที่รักแมวนะครับ เรียนเชิญมาที่คาเฟ่ได้ครับ และมาพาน้องกลับบ้านด้วยครับผม
หมดแล้วหมดแล้วพอแล้ว
ขอบคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนสำหรับคลิปถัดไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม